วัดหลวงขุนวินนี้ก็คือ อาจจะมาชื่อจากวัดที่ใหญ่หลวงก็คือใหญ่หลวงขุนวินนี้ก็มีอยู่สองใน ว่าหนึ่งก็คือขุนเขาคือขุนเขาที่ต้นของแม่น้ำวิน น้ำแม่วิน และอีกในหนึ่งก็คือว่า เป็นชื่อของบุคคลที่ ขุนเป็นขุนวินเนี่ยเป็นชื่อบุคคลที่ครองปกครองเมืองตำบลแม่วินอยู่ มาเก่าก่อน อันนี้ก็ทางทั้งสันนิษฐานว่าเป็นเป็นทั้งสองในเนี่ยยังไม่ไม่แน่ชัดว่าจะเป็นในรูปไหน นี้วัดหลวงนี้ก็เป็นวัดวัดหลวงขุนวินนี้ก็เป็นวัดที่เก่าแก่ก็สันนิษฐานว่า สร้างตั้งแต่สมัยพุทธกาล ก็มีคนเล่ามาอย่างนั้นก็หลักฐานที่แท้จริงก็ ยังไม่เป็นที่ประจักษ์ก็ยังไม่มีเอกสารอะไรที่จะบันทึกไว้ แต่เพียงแต่ว่าเป็นคำบอกเล่า ของคนที่อยู่ใกล้ๆ ก็ก็ก็สันนิษฐานว่าสร้างมาในยุคโน้น แล้วก็มียุคเจริญยุคเสื่อมมาตามตลอดเออมามาตามยุคตามสมัย ก็มาถึงตอนนี้ก็ ยุค ครูบาศรีวิชัย ก่อนที่ยุคครูบาศรีวิชัยก็คือยุคเจ้าเมืองเชียงใหม่ ที่ คือคุณหลวงวิลังคะน้องของคุณหลวงวิลังคะ ก็เป็นฐานะน้องเนี่ยก็มาบูรณะ ซ่อมแซมหรือว่าฟื้นฟูวัดนี้ขึ้นมาใหม่ยุคหนึ่งแล้วก็ หลังจากนั้นก็มายุคครูบาศรีวิชัย ก็มาลูกศิษย์ของท่านก็มาสร้างวัด ตรงนี้ขึ้นประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เสร็จ สองพันห้าร้อยหนึ่ง ก็ทำการฉลองสมโภชก็ยุคนั้นก็ สร้างมาจนอาคารที่เหลืออยู่นี้ก็เป็นยุคของ ครูบาศรีวิชัยลูกศิษย์ของท่านสร้างเอาไว้ พุทธรูปนี้ก็พุทธรูปไม้นี้ก็ครั้งแรกก็เป็นการดำริว่า ไม้ใกล้ๆวัด ก็เป็นไม้ที่อายุมาก ก็มีการ หมดอายุก็คือว่าเป็นไม้ที่เก่าแก่ ก็มีความดำริจากญาติโยมศรัทธาหลายๆคน ก็มีดำริว่า น่าจะเอามาเป็นประโยชน์ ในทาง พุทธศาสนาก็คือมาเป็นพุทธรูป ที่มา เป็นสักการะบูชาน่าจะมีประโยชน์มากกว่าเพราะเป็นไม้ที่หายากที่ ที่ไม่ค่อยมีในยุคนี้แล้วเป็นไม้เก่าแก่ที่ที่ตายลงไป ก็มีความดำริอย่างนั้นก็เลยร่วมแรงร่วมใจกันมาเป็นรูปธรรมขึ้นมาก็คือมีญาติโยมหลายๆฝ่ายร่วมแรงร่วมใจกัน ดำเนินงาน แกะพุทธรูปจากต้นไม้ต้นนี้ขึ้นมา
โอ้แกะรูปนี้เลย
แต่ไม้ที่มีนี่สามสิบห้านิ้ว แต่นี่ที่ผมขยายมานี่มันสี่สิบนิ้ว
วัดหลวงขุนวินเนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่มาก ประวัติความเป็นมาไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่ถูกค้นพบโดยพรานป่า ท่านหนึ่ง แล้วก็ได้ นมัสการ ครูบาอุ่นเรือนขึ้นมาบูรณะวัดเมื่อประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ด้วยบารมีของครูบาเนี่ย ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง ก็ ขึ้นมาช่วยกันสร้างวัด โดยอาศัยช่างชาวบ้าน ร่วมแรงร่วมใจกัน วัสดุที่ใช้ในวัดส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ เนื่องจากวัดเนี่ยอยู่กลางป่า การเดินทางขึ้นสู่วัดเนี่ยก็จะใช้วิธีเดินเท้าเท่านั้น ยังไม่มีเส้นทางรถยนต์ สมัยก่อนยังไม่มีรถยนต์ด้วย ก็ค่อนข้างจะยากลำบาก วัดก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาตามลำดับ ถึงวันหนึ่งสิ้นอายุขัยของครูบาอุ่นเรือน วัดก็ตกอยู่ในสภาพที่รกร้างว่างเปล่าไปอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้น แต่ก็ยังมีลูกศิษย์ของครูบาอุ่นเรือนเนี่ย ซึ่งขณะนั้นยังเป็นเณรอยู่ ก็คือเขาเรียกเณรใจ ซึ่งปัจจุบันท่านก็ยังจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ อายุประมาณเก้าสิบกว่าแล้ว ก็ยังเป็นเณรอยู่เหมือนเดิม เฝ้าดูแลรักษาวัด แล้วก็มีครอบครัวของลุงติ๊บ ซึ่งเราเรียกลุงติ๊บว่าฤาษีฤาษี คอยดูแลวัดวาอาราม คอยปัดกวาด ให้พ้นภัยจากผู้บุกรุก ไฟป่าทั้งหลาย จนมาถึงปัจจุบันหลวงพ่อจรัญก็ขึ้นมาบูรณะอีกครั้งหนึ่ง ผมเองนี่เป็นคนพื้นที่ ด้วยความผูกพันกับวัด เนื่องจากปู่ของผมพ่อของผมเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของช่างที่มาบูรณะบูรณะวัดในขณะนั้นเนี่ย ก็ได้เล่าให้ฟังเรื่องของวัด ผมก็ไม่มีโอกาสได้ขึ้นมา จนวันหนึ่งผมมีโอกาสได้ขึ้นมา แล้วก็มาเจอหลวงพ่อจรัญ ผมก็กราบเรียนท่านว่าขออนุญาตว่าถ้าผมได้มีโอกาสได้บูรณะศาลาซึ่งเป็นศาลาบาทเนี่ยผุพังไปท่านจะขัดข้องไหม ท่านก็ตอบผมว่าท่านไม่ขัดข้อง ผมก็เลยได้รวบรวมปัจจัยเงินทองจากเพื่อนฝูงจากผู้มีจิตศรัทธาขึ้นมาสร้างศาลาบาทจนเสร็จสิ้น มีอยู่วันหนึ่งผมได้พูดคุยกับหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านบอกกับผมว่าท่านได้ไปเจอต้นไม้ คือต้นจำปีป่าต้นหนึ่งใหญ่มากที่อยู่ในป่าห่างจากวัดไปประมาณกิโลหนึ่งกิโลเมตร ท่านก็ท่านเล่าให้ฟังว่าต้น